สำหรับน้องๆหลายๆคนที่ถามเข้ามาใน YouTube กับ Facebook นะคะ ในเรื่องของการใส่ตัวหนังสือ ว่าทำไมพอเวลาใส่ตัวหนังสือแล้วมันเป็นตัวหนังสือภาษาต่างดาวอะค่ะ ไม่เป็นภาษาไทยอะไรอย่างนี้ ก็เดี๋ยววันนี้ชีจะมาสอนว่าทำยังไงถึงให้มันเป็นภาษาไทยแบบในหลายๆคลิปที่ชีทำให้ดูอะค่ะ ก็ทุกคน เดี๋ยวบอกสาเหตุก่อน สาเหตุที่มันเป็นภาษาต่างดาวไม่เป็นภาษาไทย เพราะว่าตัวหนังสือนั้นมันไม่มีภาษาไทย ก็คือมันไม่ support ภาษาไทย เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะต้องไปโหลดฟอนต์ภาษาไทยมาก่อน ซึ่งฟอนต์เนี้ยก็คือสามารถไปโหลดได้จากในเว็บ ไอที่เป็น font.com หรือไม่ก็เว็บ in.com อะค่ะ ก็สำหรับใครที่โหลดเป็นอยู่แล้วก็กระโดดข้ามขั้นตอนตรงช่วงนี้ไปก็ได้ ส่วนใครที่โหลดมาแล้วเอามาใส่ไม่เป็นไม่รู้จะทำยังไงก็ดูคลิปของไอชีนะคะ ขั้นแรก ก็ให้ทุกคนเปิด Google ขึ้นมาก่อนค่ะ เปิด Google พิมพ์เข้าไปนะคะ F 0 มันไม่ใช่ O นะ มันจะเป็นตัว 0 แล้วก็อันแรกค่ะ ฟอนต์อันนี้ แล้วก็เข้าไปในเว็บ font.com เลื่อนลงมาค่ะ เอาเว็บที่เราชอบ สมมุติว่าชีเอาฟอนต์ Book e c o n e กดเข้าไปค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่าง มันจะมีให้โหลด กดที่ดาวน์โหลด แล้วก็รอค่ะ แล้วก็จะมีขึ้นมาให้เราเซฟ ก็กดเซฟ อันนี้เราเดี๋ยวเอาเซฟไปไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปเลยละกัน เราก็กดเซฟค่ะ เซฟเสร็จแล้ว เราก็จะได้ขึ้นมาใช่ไหมคะ ก็ต่อไปเราก็ปิดหน้าเว็บตรงนี้ลงไปเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็กด Start เลือกไปที่ Control Panel เลือกไปที่ Font กดขึ้นมาค่ะ ก็จะได้หน้าต่างนี้ขึ้นมา เราก็เก็บไว้ก่อน แล้วเราก็มาที่หน้า เดสก์ท็อป เราค่ะ เมื่อกี้เราโหลดเอาไว้ที่ตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็คลิกขวา แล้วเราก็แตกไฟล์มันออกมา พอแตกไฟล์ออกมาปุ๊บ เราก็จะได้2โฟลเดอร์ โฟลเดอร์หนึ่งสำหรับคนที่ใช้ Mac ส่วนอีกโฟลเดอร์หนึ่งก็คือสำหรับคนที่ใช้ PC ใช้ Windows ธรรมดา เราก็กดเข้าไปที่อันนี้ค่ะ แล้วก็มันก็จะมีเป็นไฟล์นี้อยู่ใช่ไหม เดี๋ยวนะ แล้วเราก็ <laughs> โฟลเดอร์ฟอนต์เมื่อกี้ไปไหนละ เปิดขึ้นมาใหม่ <laughs> เราก็จับขึ้นมาค่ะ แล้วก็ลากจาก ตรงที่เราโหลดมาค่ะ เอามาใส่ในโฟลเดอร์ฟอนต์แบบนี้ ลากมาเลย แล้วก็วาง แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้ว ฟอนต์ก็ จะถูกแตกไฟล์ แล้วก็เข้ามาอยู่ในเครื่องของเราเสร็จสรรพเรียบร้อย เราเปิดโปรแกรม ProShow Producer ขึ้นมาค่ะ ทีนี้ฟอนต์ ภาษาไทยของเราก็อยู่ในเครื่องแล้วนะคะ ทีนี้ พอเวลาเราใส่จะพิมพ์ตัวหนังสือลงไปในคลิปของเราใช่ปะ เราก็กด ดับเบิลคลิกเข้าไปที่รูปของเรา มันจะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมา เลือกไปที่ แคปชั่น อันนี้ชีเลือกอันนี้ไว้ ก็เลือกเป็น Caption Setting ทีนี้ตอนเวลาพิมพ์ทดสอบการพิมพ์ เราพิมพ์ภาษาไทย พิมพ์ภาษาไทยปุ๊บ มันจะ ถ้าสมมติว่ายังไม่โหลดฟอนต์มาเนี่ย มันจะเป็นตัวหนังสือภาษาต่างดาวแบบนี้นะคะ แบบนี้เห็นไหม แต่ถ้าสมมติว่าเราใช้ฟอนต์ที่เราโหลดมาเมื่อกี้ มันชื่อ Book เอกเขนกใช่ไหม เราก็ไปตามหา Book เอกเขนก พอเราเปลี่ยนตัวหนังสือปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นภาษาไทยทันที ลองเปลี่ยนสีนิดนึง คราวนี้ก็จะได้เป็นภาษาไทยเสร็จสรรพเรียบร้อย แต่ว่า มันจะมีนิดนึงก็คือตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ มันจะยังเป็นภาษาต่างดาวอยู่ เพราะว่าโปรแกรมมันเป็นของเมืองนอก มันไม่ support ภาษาไทยในนี้ค่ะ แต่ว่า ในส่วนของฟอนต์เนี่ย คือเราใช้ฟอนต์ที่มันเป็นภาษาไทย คือมันก็จะโชว์เป็นภาษาไทย พอเวลาเรา เซฟไฟล์ออกมาแล้ว แล้วเอาขึ้น YouTube มันก็จะเป็นภาษาไทย แต่มันจะไม่เป็นภาษาไทยแค่เฉพาะตรงนี้เท่านั้นนะคะ นอกนั้นทุกอย่างจะเป็นภาษาไทยหมดนะ โอเค แค่นี้แหละค่ะ มีแค่นี้ จบแล้ว เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปค่ะ